อันนี้ตัวใหญ่แท้
อ้าวเป็ดตัวใหญ่และเป็ดสมบูรณ์นะ
เออแสดงว่าตัวหนึ่งเป็นแสนเลยบ่
แน่นอน
ฮอดบ่ฮอดเหรอตัวเท่าไหร่อ่ะ
มอส เอาเท่าไหร่อ่ะ
55
50 เฮ้ย
เฮ้ย ก็ถูกเลย
ตัวละ100ตัวละ110 บาทเองอ่ะจริงป่ะ
ต้องจัดแล้วงั้นน่ะ
ทำไมมันถูกแท้ล่ะ
ขาคือ
โอ้
โอ้เป็ดถูก
จากตัวแห้งมาน
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เป็ดถูกฮะ
พี่
โอ้ยตัวละ100 เอง
เอาให้อุ้ยพี่ไปรีบบอกเขาทำไมกำลังจะทาย
เนาะ <laughs>
ทำไมเป็ดผมก็ยังว่าที่นี่น่าจะแพงกว่าคลองหลวงนะ
โอ้นี่เป็นชิ้นชิ้นเบ้อเร่อเลยนั่นน่ะ
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะ
หมู
วันนี้มากับพี่โจนะครับ
เอ้ ย
กับพี่ชาญชัยกินให้อ้วนตายนะครับนี่พี่ SunitJo Travel มาเจออะไรเนี่ยพี่
โอ้ย สวัสดีครับ เป็ดย่าง
เดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง
เป็ด หันเป็ดหัน
เป็ดหัน
เป็ดหันกับหมูหัน
หันไปไหน
หันซ้ายหันขวา
เนี่ย หันไปไหนเนี่ย
ใหญ่มาก
โอ้
เฮ้ยต้องจัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินเดี๋ยวเดินมาซื้อกัน ถ้าตัวละ100เนี่ย
พี่
55,000เอง
55,000
ตัวนึงอ่ะจริงเปล่า ตัวละ55,000กีบ
เดี๋ยวตัวไหนตัว50,000
คือกันราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
เออ เดี๋ยวเราค่อยออกมาแล้วก็ไปหาร้านนั่งส้มตำกิน
เออ
ดูดิเป็ด
แล้วหมูปิ้นเนี่ยเขาขายเป็นชิ้นเหรอ
ตัวใหญ่มาก หมูปิ้น
ปิ้นขายเป็นขีด
ขายไม่ขีด
ขีดหนึ่ง15 บาท
ขีดหนึ่ง15,000ขีดละ 30โลละ300
อ๋อ อ๋อ เว้ยเอาเป็ดดีกว่า
อันนี้ไอตัวหมูปิ้งนี่ขายเป็นขีดนะครับเนี่ย
เฮ้ยเป็นเกาอยู่
ส่วนเป็ดขายเป็นตัว
<laughs> อืม
โอ้
ถ้าเป็ดนี่ขายเป็นโตละ50,000 เนาะ
เยอะมาก นี่ร้านนี้ ปิ้งอะไรเอ่ยโอ้ปิ้งปลา
110 บาท
ปิ้งปลาปิ้งเป็ดหนูกำลังหมักอะไรปิ้งปลา
110 บาท
ปิ้งปลาปิ้งเป็ด
อันนี้เพิ่งลงบอกหรือว่าลงแต่เช้าแล้วขายหมดแล้ว
นี่ อยู่ในนี้เลย
อ๋อ
ปิ้งปลาปิ้งเป็ด
สูตรหมักก็อีกสูตรหนึ่งน้ำจิ้มก็คงมีอีกสูตรหนึ่ง ตอนนี้หลายๆคนก็สะออนเป็ด
สะออนเป็ด
ตัวใหญ่มากนะ
บอกว่าถ้ามาเมืองลาวเนี่ยกินเป็ดถูกกว่าไก่พี่น้องเอาจริงๆ
เออ
อันนี้พูดความจริงเลยทำไมเป็ดมันถึงถูกกว่าไก่เนาะไม่น่าเชื่อเนาะ
แต่บ้านเราเป็ด
ต้นทุนมันราคาต่างกันเนี่ย
เอาเหรออ๋อ
แต่บ้านเราเป็ดแพงกว่า
แสดงว่าคนลาวมักไก่มากกว่าแม่นบ่อ๋อ
เป็ดเขาไม่ค่อยกิน
โอ้ นี่ไง แต่คนไทยนี่อยู่เป็ดแพงกว่ามาดู
หมูปิ้นหมูปิ้น
อันนี้น่าจะที่อย่าง
แล้วเป็ดย่างเขาแบบไม่ใช่ตัวเล็กนะ
ปิ้งปลาเนาะ
ตัวใหญ่เลย
ย่างปลาอ๋อปลา อะไรนะหมกเกลือป่ะที่นี่
นี่ครับอยู่บริเวณตลาดลาวนะ
อยู่หน้าตลาดลาวเลยนะครับตอนนี้
ตลาดลาวสายใต้นะครับสายใต้
เดี๋ยว ไปพี่
นครหลวงเวียงจันทน์นะ
ได้ ไอ้ทำสดใหม่เลยนี่เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้
มีปลาดุกย่างด้วยนู่น
ถ้าเป็นเป็ดจะอยู่ที่ ตัวละ55,000
ร้อนมันร้อนมันร้อน
ความ มันจะเยิ้มมาเขาก็คงมีหมักส่วนมากคนลาวเนี่ย หมัก มันวิ่งหมักขายอย่างนี้นะ ไม่เหมือนไทยไทยก็จะไทย แล้วก็รสชาติก็จะแตกต่างกัน มันเป็นพ่อค้า ไม่ใช่แค่ว่าไทยทำนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็จะ
ไก่เป็ดหมูไส้อ่อน ไก่เป็ดหมูไส้อ่อนปิ้งปลา กำลังทำนะครับ
หลายร้านก็
ตลาดลาวครับนครหลวงเวียงจันทน์นะของกินเยอะแยะเลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับคลิปสั้นๆนะครับตลาดลาวครับปิ้งเป็ดปิ้งหมูนะมีขาย ทุกวันนะครับด้านหน้าเลยนะ ขอบคุณครับ
คือตอนนี้ถ้าหลายคนที่ว่ายืนถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างไม่ใช่แล้วครับเครื่องน็อก
เครื่องน็อกร้อน